พระคาถาชินบัญชร พร้อมคำแปล นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ทะนะกาโม ละเพทะนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวานัง ปิยะตัง สุตตวา อิติปิโส ภะคะวา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณัง สุขัง อะระหัง สุขโต นะโมพุทธายะ ชยาสนากตา พุทธา เชตวา มารัง สวาหนัง จตุสัจจา สะพังละสัง เย ปิวิงสุ นราสภา พระพุทธเจ้า และพระนราสภาทั้งหลาย ผู้ประทับนั่งแล้วบนชัยบัลลังก์ทรงพิชิต พระยามาราธิราช ผู้พรั่งพร้อมด้วยเสนาราชพาหนะแล้ว เสวยอมตะรส คืออริยสัจธรรมทั้งสี่ประการ เป็นผู้นำสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ ตัณหังกราทโย พุทธา อัฏฐวีสติ นายกา สัพเพปติฏฐิตา ไมหัง มัทธเก เต มุนิสลา มี ยี่สิบแปด พระองค์ คือพระผู้ทรงพระนามว่า ตัณหังกร เป็นต้น พระพุทธเจ้าผู้จอมมุนีทั้งหมด นั้น สีเส ปฏิทิโต ไมหัง พุทโธ ธัมโม ทวิโลจะเน สังโฆ ปฏิทิโต ไมหัง อุเร สัพพคุณากะโร ข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญมาประดิษฐานเหนือเศียรเกล้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประดิษฐานอยู่บนศีรษะ พระธรรมอยู่ที่ดวงตาทั้งสอง พระสงฆ์ผู้เป็นอากร บ่อเกิดแห่งสรรพคุณอยู่ที่อก หะทะเย เม อนุรุทโธ สารีปุตโต จะทักขิเน โกณทัญโย ปิฏฐิภาคัสสมิง โมคคัลลาโน จะวามะเก พระอนุรุทธะ อยู่ที่ใจ พระสารีบุตร อยู่เบื้องขวา พระโมคคัลลา อยู่เบื้องซ้าย พระอัญญาโกณฑัญญะ อยู่เบื้องหลัง ทักขิเน สวะเนไมหัง อาสุง อานันทราหุโล กัสสโป จะมหานาโม อุภาสุง วามะโสตะเก พระอานนท์กับพระราหุล อยู่หูขวา พระกัสสปะ กับพระมหานามะ อยู่ที่ หูซ้าย เกสันเต ปิฏฐิภาคัสสมิง สุริโย วะปะพังกะโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคะโว มุนี ผู้ประเสริฐ คือพระโสภิตะ ผู้สมบูรณ์ด้วยสิริ ดังพระอาทิตย์ส่องแสง อยู่ที่ทุกเส้นขน ตลอดร่าง ทั้งข้างหน้า และข้างหลัง กุมารกัสสโป เถโร มเหสีจิตตวาทะโก โสไมหัง วะทะเนนิจจัง ปติฏฐาสิ คุณากโร พระเถระ กุมารกัสสปะ ผู้แสวงบุญทรงคุณอันวิเศษ มีวาทะอันวิจิตรไพเราะอยู่ปากเป็นประจำ ปุณโณ อังคุลิมาโร จะอุปาลีนันทสีวลี เถรา ปัญจะอิเมชาตา นะลาเต ติละกา มะมะ พระปุณณะ พระอังคุลิมาน พระอุบาลี พระนันทะ และพระสีวลี พระเถระทั้งห้านี้จงปรากฏเกิดเป็นกระแจะจุนเจิมที่หน้าผาก เสสาสีติ มหาเถรา วิชิตา ชินะสาวกา เอเตสีติ มหาเถรา ชิตะวันโต ชิโนรสา ชะลันตา สีลเตเชนะ อังคะมังเคสุ สันทิตาส่วนพระอสีติ มหาเถระที่เหลือ ผู้มีชัย และเป็นพระโอรส เป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้าผู้ทรงชัย แต่ละองค์ล้วนรุ่งเรืองไพโรจน์ด้วยเดชแห่งศีลให้ดำรงอยู่ทั่วอวัยวะน้อยใหญ่ ระตะนัง ปุระโตอาสิ ทักขิเน เมตตะ สุตตะกัง ทะชักขัง ปัจฉโตอาสิ วาเม อังคุลิมา ละกัง พระรัตนสูตรอยู่เบื้องหน้า พระเมตตาสูตรอยู่เบื้องขวา พระอังคุลิมานปริตรอยู่เบื้องซ้าย พระทชัคคะสูตรอยู่เบื้องหลัง คันธะโมระปริตตัญจะ อาตานาติยะ สุตตะกัง อากาเส ชะทะนัง อาสิ เสสา ปากาละสันทิตา พระคันธปริตร พระโมระปริตร และพระอาตานาติยสูตร เป็นเครื่องกางกั้น ดุจหลังคา อยู่บนนภากาศ ชินา นานาวรสังยุตตา สัตตปากา ระลังกตา วาตปิตตา ทะสัญชาตา พาหิรัชชัตตุ ปัทถวา อหนึ่ง พระชินเจ้าทั้งหลาย นอกจากที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ ผู้ประกอบด้วยกำลังนานาชนิด มีศีลาธิคุณ อันมั่นคง สัตตปราการ เป็นอาภรณ์ มาตั้งล้อม เป็นกำแพง คุ้มครอง เจ็ดชั้น อเสสา วินะยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วสโตเม สกิจเจนะ สทา สัมพุทธปัญชเร ด้วยเดชานุภาพ แห่งพระอนันตชินเจ้า ไม่ว่าจะทำกิจการใดๆ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า เข้าอาศัยอยู่ใน พระบัญชร แวดวง กรงล้อม แห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอโรค อุปัทวะ ทุกข์ ทั้งภายใน และภายนอก อันเกิดแต่โรคร้าย คือโรคลม และ โรคดี เป็นต้น เป็นสมุฏฐาน จงกำจัดให้พินาศไปอย่าได้เหลือ ชินะปัญชระ มัชฌัมหิ วิหรันตัง มหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพ เต มหา ปุริสาสภา ขอพระมหาบุรุษ ผู้ทรงพระคุณอันล้ำเลิศ ทั้งปวงนั้น จงอภิบาล ข้าพระพุทธเจ้า ผู้อยู่ในภาคพื้น ท่ามกลางพระชินบัญชร ข้าพระพุทธเจ้า ได้รับการคุ้มครอง ปกปัก รักษา ภายในเป็นอันดี ฉะนี้แล อิจเจวะมันโต สุคุตโต สุรักโข ชินานุภาเวนะ ชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมา นุภาวะ ปาริโต จรามิ ชินะ ปัญชเรตี ข้าพระพุทธเจ้า ได้รับการอภิบาลด้วย คุณานุภาพ แห่งสัทธรรม จึงชนะเสียได้ ซึ่งอุปทวันตรายใดๆ ด้วยอานุภาพ แห่งพระชินพุทธเจ้า ชนะข้าศึกศัตรูด้วย อานุภาพ แห่งพระธรรม ชนะอันตรายทั้งปวงด้วย อานุภาพ แห่งพระสงฆ์ ขอข้าพระพุทธเจ้า จงได้ปฏิบัติ และรักษา ดำเนินไปโดยสวัสดี เป็นนิจ นิรันดร์ เทอญ อานิสงส์ และประโยชน์ ของการสวดพระคาถา ชินบัญชร พระคาถาชินบัญชรนี้ มีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์มาก หากผู้ใด สวดมนต์ หรือภาวนา คาถาชินบัญชร อยู่เป็นประจำ ไม่ว่า จะกิน เดิน นั่ง นอน หรือภาวนา พระคาถา แม้นยามอาบน้ำ แปรงฟัน หรือแม้กระทั่งตอนทำงาน ก็จะช่วยเสริมให้เกิด ความเป็นสิริมงคล สมบูรณ์พูนผล ศัตรูหมู่มารไม่กล้ำกลาย เดินทางไปที่ใด ได้ก็เกิดเมตตา มหานิยม มีลาภผลทวี ขจัดภัย ภูตผีปีศาจ ตลอดจนคุณไสยต่างๆ หากสวดคาถาชินบัญชรนี้ ขณะทำน้ำมนต์ รดแก้วิกลจริต แก้สัพพโลกได้หายสิ้น นับว่าเป็นอีกหนึ่งพระคาถา ที่มีคุณานุภาพ ตามแต่จะปรารถนา ดังคำโบราณที่ว่า ฝอยท่วมหลังช้าง เมื่อเดินทางไปที่ใดๆ ให้สวดสิบจบ แล้วอธิษฐาน ก็จะสำเร็จได้ สมดังใจ เนื้อหา จากเว็บไซต์ โสรส ดอทคอม เสียงอ่านโดย ปพิญญพัฒน์ ด้วงลา เพจ เมตตาธรรม นำทาง เก้า เก้า ยูทูบ ช่อง เมตตาธรรม นำทาง เก้า เก้า ฟังจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจ ให้ผู้จัดทำ ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคน จงประสบแต่ความสุขสวัสดี มีชัย ได้รับแต่สิ่งที่ดี ตลอดปี ตลอดไป เธอ